ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธีวันนี้เราจะพูดถึงนักมวยนะครับ นักมวยชาวไทย ชื่อว่าวีระพล สอสาพรมเก่า หรือว่าวีระพล นครหลวงโปรโมชั่น เป็นทั้งแชมป์มวยไทย เป็นทั้งแชมป์โลกครับ ฉายาก็คือพยัคฆ์หน้าขึม พยัคฆ์หน้าขึมนี่ก็ต่อยแค่ 4 ครั้งนะครับ ก็ได้เป็นแชมป์โลก ตัวคุณวีระพลก็เป็นอันดับที่ 2 นะครับ ต่อย 4 ครั้งก็ได้เป็นแชมป์โลก เป็นรองก็แค่คุณแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ แล้วก็คุณวาซิลโลมาเชนโกนะครับสองท่านนั้นต่อยเพียง 3 ครั้งก็ได้เป็นแชมป์โลก
มาดูประวัติการชกของคุณวีระพลครับ ชกครั้งแรกก็ ขึ้นชิงแชมป์เงารุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBC เลยนะครับ ในปีพุทธศักราช 2537 เดือนธันวา โดยต่อยกับนักชกชาวฟิลิปปินส์ชื่อโจเอล จูนิโอครับ ต่อยกันที่รัตนทิเบศจังหวัดนนทบุรี ผลปรากฏชนะ TKO นักชกชาวฟิลิปปินส์ไปในยกที่ 3 นะครับ หลังจากนั้น ปีถัดมาเดือนมีนาคมครับก็ป้องกันแชมป์กับชาวฟิลิปปินส์อีกท่านนึงครับ ชื่อคุณเมลวิน มากาโมครับ ก็ชนะ TKO ไปในยกที่ 9 ที่ ช่วงสิงหาคมนะครับในปีเดียวกัน 2538 ก็สละแชมป์ครับ เพื่อไปชิงแชมป์โลก WBA รุ่นแบนตัมเวทครับ โดยขึ้นชิงในวันที่ 17 กันยายน 2538 ครับ เป็นการชกกับนักมวยไทยด้วยกันชนะคุณดาวลุ่งชู วัฒนะนะครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่ารัตนทิเบศจังหวัดนนทบุรีเหมือนเดิมครับ ได้แชมป์มา เป็นแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทปีต่อมาครับเดือนมกราคมเลยปี 2539 ก็ป้องกันแชมป์ให้กับนักชกชาวกาหน้าครับคุณนานายอคานาดูเยบัว ผลปรากฏว่าแพ้น็อกไปในยกที่ 2 นะครับ แพ้ TKO ไป คุณเยบัวคนนี้ก็ชนะน็อกค่อนข้างเยอะนะครับ มีสถิติการชนะน็อกถึง 32 ครั้ง จากการชก 41 ครั้ง ส่งผลให้คุณวีระพลเสียแชมป์ไปนะครับ คราวนี้ก็มาชิงแชมป์ใหม่ครับ เป็นแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทเหมือนเดิมครับ แต่เป็นสถาบันของ WBC ครับ ชิงในปลายปี 2541 ครับ เดือนธันวา ต่อยกับนักชกชาวญี่ปุ่นครับ โดยคุณวีระพลบินไปต่อยที่โอซาก้าเลยนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าชนะคุณทัตสึโยชิไปได้นะครับ ในยกที่ 6 ครับ ชนะ TKO ได้แชมป์กลับมา ปีถัดมาครับ พศ 2542 เดือนพฤษภาคมก็ป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับ ของ สถาบัน WBC รุ่นแบนตัมเวทนะครับ โดยต่อยกับนักชกชาวอุรุกวัยครับ โดยต่อยกับนักชกชาวอุรุกวัยชื่อคุณมัวโลบลัง ต่อยกันที่จังหวัดสระบุรีครับ ผลปรากฏว่าคุณวีระพลสามารถชนะน็อกคุณบลังไปได้นะครับ ในยกที่ 5 สามารถป้องกันแชมป์โลกของคุณวีระพลไว้ได้ครับ ในการป้องกันครั้งแรก การป้องกันแชมป์ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งถัดมาต่อยในเดือนสิงหาคม ปีเดียวกันนะครับ 2542 ป้องกันแชมป์กับนักชกชาวญี่ปุ่นครับ บินข้ามไปป้องกันแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ กับอดีตแชมป์โลกที่ไปชนะน็อกที่ประเทศญี่ปุ่นมานะครับ คุณทัตสึโยชิครับ มาขอชิงแชมป์โลกคืนครับ โดยต่อยกันที่โอซาก้า ผลปรากฏคุณวีระพลชนะน็อกไปในยกที่ 7 ครับ ครั้งนี้ป้องกันแชมป์ไม่ได้นำแชมป์กลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีถัดมาครับ พศ 2543 ผู้ท้าชิงเป็นชาวเม็กซิกันครับ ชื่อคุณอาดันบากัส การชกครั้งนี้ต่อยที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ผลปรากฏคุณวีรพลชนะคะแนนไปได้นะครับ ป้องกันแชมป์ครั้งที่ 3 ไว้ได้ การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 4 ครับ บินไปป้องกันแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เมืองเฮียวโงะนะครับ ต่อยกับนักชกชาวญี่ปุ่นที่ชื่อนิชิโอกะครับ ผลปรากฏคุณวีรพลชนะคะแนนได้นะครับ ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้นำแชมป์กลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง การป้องกันแชมป์ครั้งที่ 5 ต่อยในวันพ่อนะตอนนั้นนะครับ วันพ่อแห่งชาติก็คือวันที่ 5 ธันวาคม ปี พศ 2543 ต่อยที่ท้องสนามหลวงครับ ป้องกันแชมป์กับนักชกเม็กซิกันอีกครั้งครับ ผลปรากฏชนะ TKO ไปได้นะครับในยกที่ 5 ชนะน็อกคุณออสการ์ไปนะครับ ป้องกันแชมป์ไปได้อย่างสวยงาม ในการป้องกันครั้งที่ 6 ก็เป็นนักชกเม็กซิกันเหมือนเดิมครับ ที่มาท้าชิงเป็นคุณริกาโต้ครับ แต่ไปต่อยกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ผลปรากฏคุณวีรพลชนะน็อกไปในยกที่ 3 ครับ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 6 ได้นำแชมป์โลกกลับประเทศไทยได้อีกครั้ง ต่อมาครับป้องกันแชมป์ครั้งที่ 7 ครับกับนักชกชาวญี่ปุ่นครับกับนักชกชาวญี่ปุ่นครับขอมาล้างตาครับคุณนิชิโอกะครับขอท้าชิงอีกครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าเสมอครับ โดยไปต่อยที่โตเกียวครับประเทศญี่ปุ่น ป้องกันแชมป์ไว้ได้ การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 8 ต่อยที่ธัญบุรีครับจังหวัดปทุมธานี นักชกเม็กซิกันมาอีกครั้งครับ คราวนี้ชื่อคุณเซคิโอเปเรสครับมาขอท้าชิง ผลปรากฏคุณวีรพลชนะคะแนนไปได้นะครับ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 8 ไว้ได้ ถัดมาครับในปีพศ 2545 เดือนพฤษภาคม ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 9 กับนักชกโคลอมเบียครับ ชื่อคุณฮูริโอ ครั้งนี้คุณวีรพลก็ชนะคะแนนได้อีกนะครับ ป้องกันแชมป์ครั้งที่ 9 ไว้ได้ จากนั้นนักชกชาวเม็กซิกันก็มาอีกครั้งครับ คราวนี้ชื่อคุณอูโกเดียนโซครับ มาขอท้าชิง โดยต่อยกันที่เดอะมอลล์บางแคครับ คุณวีรพลก็สามารถชนะคะแนนไปได้ในเดือนพฤษภาคม ปี 2546 ครับ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 10 ไว้ได้ ครั้งที่ 11 ครับ บินไปป้องกันแชมป์ที่โตเกียวครับ กับนักชกชาวญี่ปุ่น คุณนิชิโอกะครับ ต่อยกันมา 2 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกแพ้คุณวีรพล ครั้งที่ 2 เสมอครับ ครั้งนี้ก็เลยมาขอท้าชิงอีกครั้งหนึ่ง โดยต่อยกันที่สนามกีฬาแห่งชาติเรียวโงกุครับ ต่อยในวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2546 ผลปรากฏออกมาเสมออีกครั้งครับ คุณวีรพลสามารถป้องกันแชมป์ได้ ในปีถัดมาครับ ปี 2547 คุณวีรพลก็ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 12 โดยต่อยกับคุณนิชิโอกะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นยังไม่ละความพยายามนะครับ ก็พยายามจะชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไปต่อยที่ไซดามะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ผลปรากฏครั้งนี้คุณวีรพลชนะคะแนนคุณนิชิโอกะไปได้ครับ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 12 ไว้ได้นำแชมป์กลับมาประเทศไทยอีกครั้งครับ ในการป้องกันครั้งที่ 13 ครับ ต่อยในประเทศไทยครับ ต่อยในบ้านเราต่อยที่จังหวัดหนองคาย นักชกเม็กซิกันมาอีกครั้งครับ มาขอชิงแชมป์ในเดือนพฤษภาคม 2547 ชื่อคุณฮูริโอเซซาอาบิล่าครับ ผลปรากฏคุณวีรพลชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 12 ครับ ป้องกันแชมป์โลกไว้อย่างสวยงาม ในการป้องกันครั้งที่ 14 ครับ ต่อยในบ้านเรานะครับ ในประเทศไทยต่อยที่จังหวัดชัยนาท ผู้ท้าชิงเป็นชาวเม็กซิกันอีกครั้งครับ ชื่อคุณซานโตสครับ ผลปรากฏคุณวีรพลชนะคะแนนไปได้ ในการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 14 การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 15 บินไปป้องกันแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ป้องกันแชมป์ที่โตเกียวกับคุณฮาเซงาวะ ผลปรากฏคุณวีรพลเสียแชมป์ครับ แพ้คะแนนต่อคุณฮาเซงาวะไป เสียแชมป์โลกไปในการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 15 ครับ ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ จากนั้นปีถัดมาครับ เดือนมีนาคม พศ 2549 ก็ไปขอชิงแชมป์คืนนะครับ จากคุณฮาเซงาวะ โดยไปต่อยที่โคเบะญี่ปุ่นครับ ผลปรากฏว่าแพ้ TKO ไปในยกที่ 9 นะครับ ก็ทำให้ชิงแชมป์ไม่สำเร็จแพ้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นขอชิงแชมป์แบนตัมเวทของ ABCO ในปี 2550 ในเดือนพฤศจิกาท้าชิงกับนักชกชาวฟิลิปปินส์ครับ คุณริชาร์ด ลาเอโนครับ ผลปรากฏชนะคะแนนได้นะครับ ได้แชมป์ ABCO รุ่นแบนตัมเวทมา แล้วก็สละแชมป์นะครับ แล้วก็ไปชิงแชมป์เงาของ WBC รุ่นแบนตัมเวทในเดือนมิถุนายน 2551 ครับ แต่ก็แพ้ TKO คุณวูซีมาลิงกาไปในยกที่ 4 ครับ โดยต่อยที่ประเทศไทย ก็เลยชิงแชมป์ไม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง หลังจากแพ้ไฟต์นี้นะครับ ต่อยอีกไม่กี่ครั้งครับ ก็แขวนนวมครับ เนื่องด้วยสภาพร่างกายและก็อายุที่มากขึ้นทำให้คุณวีรพลแขวนนวม คุณวีรพลชื่อจริงชื่อคุณธีรพลสำราญการเป็นคนแก่งคอยสระบุรีครับ แต่ต่อมาย้ายมากับครอบครัวมาอยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมา ปัจจุบันนี้คุณวีรพลก็แต่งงานแล้วนะครับ มีลูกชาย1คน แล้วก็ลูกสาว1คน หลังจากแขวนนวมไปก็ไปเปิดกิจการร้านอาหารที่จังหวัดชัยภูมิครับ ชื่อร้านแชมป์โลก ปีพ.ศ. 2568 คุณวีรพลอายุ 56 ปี นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆย่อๆของคุณวีรพลสหพรหมครับ หรือคุณวีรพลนครหลวงโปรโมชั่น ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.